ดวงของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงประจำวันเกิดในเดือนมิถุนายนครับถึงเดือนมิถุนายนแล้วเนาะแต่ต้องบอกแบบนี้นะว่าคุณเต้พลังใจมีข่าวดีมาบอกนะครับว่า คุณเต้พลังใจได้ไปร่วมงานไหว้ครูนะครับที่วัดเขาถ้ำประทุนจังหวัดอุทัยธานีกับแม่ชีแก้วเพชรมณีมหาปัญโยซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของคุณเต้พลังใจเองเลยเนาะเราได้ไปกราบไหว้ไปบูชาครูในวันนั้นกันมีหลากหลายอย่างมีทั้งงานบุญมีทั้งการตีกรีการจุดเทียนต่อชะตาเราก็ต้องขออนุโมทนากับทุกๆท่านด้วยนะบางคนก็ได้ร่วมบุญกับคุณเต้พลังใจในงานนี้ด้วยก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนแต่ หากใครที่ไม่ได้ร่วมบุญหรืออะไรก็ไม่เป็นไรเรามาอนุโมทนาบุญณตอนนี้ร่วมกันไปได้เนาะกับงานที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เราร่วมบุญอนุโมทนาร่วมกันก็ถือว่าได้บุญแล้วนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและนำสิ่งดีมาเล่าสู่กันฟังกับทุกๆคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดวงในเดือนมิถุนายนกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในเดือนมิถุนายนพื้นดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะไพ่ขึ้นในเรื่องของ จิตใจที่มันถูกคลื่นซัดนะคลื่นซัดหมายถึงเรื่องของมันมีหลายอย่างที่มันเข้ามานะมันเป็นคลื่นแล้วลอกลอกทำให้เรารู้สึกแบบมันมีปัญหาเข้ามาหนักๆหน่วงๆเป็นคลื่นหนักคลื่นสูงทำให้เรารู้สึกไม่รู้จะทำยังไงดีจะแก้ไขปัญหาหรือจะถอยหลังหรือจะเดินหน้าทำอย่างไรดีมันค่อนข้างที่ต้องหาทางออกในช่วงตอนนี้นะเอาว่าไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องใจเย็นเข้าไว้ก่อนนะและดูซิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างและสิ่งใดสิ่งใดอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือว่าสำเร็จได้ก็ต้องมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเราให้มันเป็นไปได้ง่ายหรือดียิ่งขึ้นดังนั้นไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนักในเรื่องของสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เรากำลังรับผิดชอบอยู่นะไพ่ขึ้นในเรื่องของ การที่เราจะทำอะไรบางอย่างไพ่ขึ้นเรื่องของการเสี่ยงไปพบไปเจอไปทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จหรือการลงมือทำโดยที่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะจนเกินไปแต่ไม่ใช่ว่าไม่คิดอะไรเลยนะก็มีการวางแผนไว้บ้างแต่การที่คิดมากเกินไปมันก็ทำให้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะต้องระวังให้ดีอะว่าไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นเท่ากับที่เดิมหมายถึงจิตใจของเราเนี่ยมันคิดวนนะมันคิดเป็นเลข8คิดวนไปคิดวนมาคิดวนไปคิดวนมาไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้จะทำยังไงมันก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยมันก็ จะกล้าจะก้าวจะไม่ไปจะทำดีไม่ทำดีมันค่อนข้างสับสนในเรื่องของการกระทำซึ่งมันมาจากตัวที่เราเนี่ยมีความกังวลจากที่มันมองว่าปัญหาเนี่ยมันหนักมากๆแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรทำอย่างไรดีนะเนี่ยไพ่มันขึ้นเป็นติดนะติดอยู่ในกรงขังกรงเลยไม่มีกุญแจนะไม่รู้จะออกอย่างไรจะมีใครเข้ามาช่วยไหมนะอะไรเงี้ยมันค่อนข้างกังวลมากเลยทีเดียวเทียวนะ ดังนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่ต้องคิดอะไรมากมันมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะให้เราทำใจเย็นเข้าไว้และค่อยๆแก้ไขปัญหาจากเล็กไปถึงใหญ่จากใหญ่ไปถึงเล็กค่อยเป็นค่อยไปนะเราไม่สามารถจัดการปัญหาหรือว่าทำให้ปัญหาเหล่านั้นนะเสร็จภายใน1วันหรือเสร็จภายใน1ชั่วโมงได้ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปเพื่อที่จะ แบ่งเบาหรือ ผ่อนปรนให้มันดียิ่งขึ้นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องใจเย็นเข้าไว้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านต่างๆดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเริ่มที่ความรักคนโสดดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรปั๊บสำหรับคนโสดนะไพ่ขึ้นในเรื่องของฉันก็สู้คนดังนั้นมีเรื่องให้ต้องสู้ชีวิตเยอะเกินไปนะคือถามว่ามีคนเข้ามาไหมช่วงนี้มันโดดเดี่ยวมันไม่ค่อยมีใครเข้ามาสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ก็ต้องทำจิตทำใจนะอยู่กับเพื่อนกับฝูงไปก่อนเพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของคนรอบข้างคนใกล้ตัวคอยให้กำลังใจนะในเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปอะไรกันมันมากนักก็อยู่ในทุกวันนี้มันก็พออยู่ได้พอประคองในเรื่องของจิตใจไปได้บ้างแต่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งเราก็อยากหาใครสักคนมาให้ฟังความทุกข์ฟังความรู้สึกของเราทำให้เรารู้สึกดีทำให้เราคลายทุกข์ไปได้ในช่วงนี้ว่าไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของเนี่ยปัจจุบันนะปัจจุบันที่เราจะต้องทำให้ดีทำให้มันถูกต้องทำให้สำเร็จในเรื่องของความรักดังนั้นคือคนที่ยังไม่มีคนเข้ามาเนี่ยดังนั้นเราก็ค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยไปก็แล้วกันถึงแม้ว่าในช่วงนี้โอกาสในเรื่องของความรักมันยังมีมาไม่ค่อยมากเท่าไหร่ถึงมีมันก็ยังไม่ใช่ซะขนาดนั้นในเรื่องของการพัฒนาต่อในเรื่องของความรักดังนั้นก็ใจเย็นๆเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับอ่ะไพ่ขึ้นเรื่องของการปะทะหมายถึงเรื่องของปัญหาชีวิตมันเยอะนะในช่วงนี้ดังนั้นเวลาในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นความรักมันก็ไม่ได้มีอะไรมากสักเท่าไหร่ดังนั้นก็ดีกว่าชีวิตจิตว่างๆไม่มีอะไรทำก็หาอื่นทำไปแล้วกันทำงานทำอะไรของเราไปเพื่อไม่ให้มันฟุ้งซ่านไม่ให้คิดมากนะ เนี่ยถ้าหากมันมีอะไรช่วงนี้ มันเหมือนมันจะมีความทุกข์เข้ามาเยอะด้วยนะพอมีความทุกข์เข้ามาเยอะมันเหมือนแบบเป็นอะไรบางอย่างที่มันกัดกินหัวใจของเราทั้งความรักทั้งการงานทั้งชีวิตทั้งอะไรมันวุ่นวายเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะดังนั้นช่วงนี้ก็พักจิตพักใจไปก่อนกันแล้วกันหากิจกรรมอะไรทำก็ลองดูนะจะได้ไม่ฟุ้งซ่านจะได้ไม่เครียดจนเกินไปในเรื่องของความรักนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันดีกว่านะคนมีคู่เป็นอย่างไรปั๊บคนมีคู่ไพ่ขึ้นในเรื่องของความแบบกดดันหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาเหมือนกันนะคือมันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่เข้าอกไม่ค่อยเข้าใจกันนะมันเป็นปัญหาที่มันค้างอยู่ในจิตอยู่ในใจของเราที่ยังไม่ถูกเคลียร์อย่างชัดเจนในเรื่องของปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วและมันจะปะทุในปัจจุบันนี้นะนี่ไพ่ขึ้นมาเป็นความกลัวที่มันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าในสิ่งที่เขากระทำกับเราสิ่งที่เรากระทำกับเขามันกลัวซะเหลือเกินกับความสัมพันธ์นี้มันเริ่มสั่นคลอแล้วมันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันดังนั้นไพ่ขึ้นในเรื่องความประหม่านะประหม่าหมายถึงมีความกลัวนั่นแหละกลัวที่จะบอกเลิกบอกลาจริงๆแล้วตัวเราก็ยังรักเขาและเขาก็ยังรักเราแต่ก็ยังเป็นอยู่ในช่วงที่เกรงอกเกรงใจกันหรือไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะบอกเก็บความรู้สึกเก็บงำเอาไว้แต่เมื่อเก็บมากก็ต้องระวังระเบิดสักวันหนึ่งด้วยเช่นกันนะดังนั้นไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปิดอกเปิดใจให้เทหมดหน้าตักในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นเรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งถ้าหากเราไม่เปิดใจคุยจริงๆกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่ไพ่ขึ้นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหมายถึงนิสัยประจำตัวเราบางสิ่งบางอย่างก็ต้องปรับทำความเข้าใจกันหรือจูนให้มันตรงกันในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่ตัวเราเป็นและตัวเขาเป็นเพื่อที่จะโอเคประคับประคองความรักในช่วงนี้ไปให้รอดไปให้ได้นะก็เป็นพลังใจให้เหมือนกันในเรื่องของการทำความเข้าใจในเรื่องของจิตในเรื่องของ อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็น่าเป็นห่วงด้วยเช่นกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเรียนกันต่อการเรียนจะเป็นอย่างไรปั๊บการเรียนไพ่ขึ้นในเรื่องของความฝันนะคือมันมีความคิดความฝันอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยเป็นแรงผลักดันในการเรียนของเราในช่วงนี้นะไพ่ขึ้นสืบทอดนะสืบทอดหมายถึงการทำตามเจตนารมณ์ของตัวเองหรือเราตั้งความคิดตั้งความหวังตั้งความฝันเอาไว้ที่จะอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้และเราต้องเสริมทักษะหรือเสริมการเรียนแบบไหนเพื่อที่จะ ไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะไพ่ขึ้นสอดรู้สอดเห็นหมายถึงอะไรหมายถึงการดูว่าตัวเราควรเสริมควรเพิ่มเติมอย่างไรเป็นการดูตัวเองและดูผู้อื่นว่าเขาคนที่สำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรเขาทำอย่างไรจะสำเร็จลองนำเป็นมีแบบมีไอดอลมีต้นแบบของตัวเองเพื่อจะไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะและถามว่าจะสำเร็จไหมไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวาประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะประสบความสำเร็จตามที่เราคิดมุ่งหวังไว้อยู่แล้วแต่ก็ต้องสร้างกำลังจิตสร้างพลังใจตัวเองด้วยนะเพราะช่วงนี้มันมีความคิดมากคิดเยอะหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ถาโถมเข้ามาด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมาเป็นความคิดของเราที่เราอยากให้เป็นแต่ปัจจุบันบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังไม่สามารถทำได้เนี่ยไพ่คือมันติดงอมแงมนะมันหมายถึงติด ติดในเรื่องของความคิดติดในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างที่มันถาโถมเข้ามาดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้ก็คือการสร้างขวัญและพลังใจตัวเองให้มากๆเข้าไว้เพื่อจะมีแรงผลักดันไปสู่ความประสบความสำเร็จไปตามความฝันของเราได้ในช่วงนี้นะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันนะในเรื่องของความฝันในเรื่องของการเรียนนะโอเคเรามาดูเรื่องของการงานดีกว่าคนที่กำลังหางานนะเป็นอย่างไรปั๊บคนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นในเรื่องของมันนั่งเบื่อนั่งเศร้านั่งเซ็งอยู่กับที่นะมันไม่ค่อยได้แบบ ผ่อนคลายจิตใจบ้างมันมีแต่ความทุกข์ที่มันรู้สึกแบบเอ้ยมันอยากหาเงินหาทองนะมันอยากที่จะมีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้แต่ตัวเราก็มัวแต่นั่งแบบนั่งเพ้อนั่งเหม่อนั่งรอยในเรื่องของความทุกข์อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราเก็บกักอารมณ์เป็นแบบเป็นทะเลสีดำเหมือนทุกอย่างมันมืดมนไปหมดเลยดังนั้นหากเรายังจมในเรื่องของความคิดจมในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นอยู่อะในเรื่องของการงานมันก็ค่อนข้างที่จะเข้ามายากเพราะตัวเรามันปิดกั้นความสามารถปิดกั้นตัวเองจนเกินไปนะดังนั้นไพ่ขึ้นว่าให้เราเนี่ยออกไปสื่อสารออกไปข้างนอกออกไปสมัครงานออกไปหางานสร้างขวัญและพลังใจตัวเองมากๆเข้าไว้เพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองเป็นที่รู้จักและ มันไม่ได้แบบแย่ตามที่เราคิดหรือว่าไม่เป็นแบบเป็นไปไม่ได้ตามที่เราคิดเสมอไปนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องลองลงมือทำดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกับการกระทำจะเป็นอย่างไรกับความสามารถที่เรามีถึงแม้ว่าเราจะเคยผิดพลาดแต่เราก็มากไปด้วยประสบการณ์ที่มากหลากหลายด้วยเช่นกันดังนั้นเอาประสบการณ์เหล่านั้นนำมาปรับปรุงแก้ไขให้เรามีวิถีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหางานตามความสามารถของเราเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคนที่มีงานแล้วดีกว่าว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของความเครียดนะไพ่ขึ้นเหมือนหน้าตาเราก็ยิ้มเหมือนเราใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลามันมีความเครียดเข้ามาแต่เราก็ต้องเก็บกักอารมณ์เหล่านั้นเอาไว้ไม่ให้มันเครียดไม่ให้มันคิดมากไม่ให้มันเหนื่อยและปล่อยเวลาให้มันผ่านไปก่อนในช่วงนี้นะบางครั้งความทุกข์บางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถเปิดเผยหรือบอกให้ใครฟังได้แต่ตัวเราก็ต้องกดอารมณ์เอาไว้หรือการปรับจูนอารมณ์ให้มันผ่อนคลายนะให้ปล่อยวางในเรื่องปัญหาต่างๆไปได้เพื่อที่จะมีแรงในการจัดการปัญหาหรือทำงานในส่วนของเรานะไพ่ขึ้นว่าทุกอย่างดีขึ้นดังนั้นให้เราอดทนรอในช่วงนี้ไปก่อนและเดี๋ยวทุกอย่างมันก็เริ่มดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นในเรื่องของการงานในเรื่องของคนรอบข้างในที่ทำงานของเรา เนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของอบอุ่นหัวใจดังนั้นให้รอสักนิดนะรอสักนิดทุกอย่างเริ่มดียิ่งขึ้นแล้วนะจากการที่เราเพียรและก็พยายามในเรื่องของการงานเพียรและพยายามในการฝึกฝนการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างเต็มที่บางครั้งมันก็ ไม่ค่อยมีใครเห็นบ้างมีคนเห็นบ้างก็ไม่เป็นไรนะเราทำเพื่อตัวเองเราทำเพื่อสะสมประสบการณ์ของเราและวันหนึ่งจะมีคนเห็นเราเองในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเป็นไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากขนาดนั้นนะเพราะไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่เราทำเป็นเหมือนความกตัญญูย่อมกลับคืนมาหาเราด้วยเช่นกันในอนาคตดังนั้นเพียงให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำดีไม่ใช่ว่าจะหายหรือหนีหายไปไหนนะแต่การที่เราการทำคุณงามความดีหรือทำสุดความสามารถในเรื่องของหน้าที่การงานย่อมตอบคุณกับเราเป็นในเรื่องของความก้าวหน้าและความสำเร็จในอนาคตนะครับเพียงแค่ต้องใจเย็นๆเข้าไว้เนาะโอเคเรามาดูในเรื่องของการเงินบ้างดีกว่านะการเงินจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ดูซิปั๊บการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของหยดน้ำนะหยดน้ำหมายถึงอะไรมีเรื่องรายจ่ายเล็กๆน้อยๆนะไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันรวมๆมันก็เยอะได้เหมือนกันต้องระวังให้ดีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของพื้นที่หมายถึงการเก็บเงินออมทองเอาไว้บ้างในเรื่องของในส่วนของอนาคตมันมีรายจ่ายที่มากขึ้นมากกว่าเดิมดังนั้นยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ตัวเรามันมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นเป็นธรรมดาแต่ตัวเราก็ต้องจัดสรรบริหารการเงินให้ดิบดีเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตเห็นไหมไพ่ขึ้นเก็บซ่อนเก็บซ่อนของสิ่งเหมือนเก็บซ่อนเก็บเงินเอาไว้เก็บออมเอาไว้ให้ได้มากเก็บออมให้ได้มากที่สุดเพราะว่าในช่วงนี้มันยังพอประคับประคองไปได้แต่อนาคตมันมีโอกาสที่มันมีค่าใช้จ่ายที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆที่เราจะต้องไปลงทุนไปใช้จ่ายหรือเป็นหนี้เป็นสินต้องจ่ายให้มันมากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นก็ต้องถึงเวลาที่ต้องเก็บเงินเก็บทองเอาไว้บ้างอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่ายที่ซื้อความสุขให้ตัวเองก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะยอมอดใจนะยอมอดใจไพ่อึดอัดแบบพูดไม่ออกมันถึงต้องยอมอดใจไว้ก่อนเพื่อจะเก็บเงินเก็บทองออมเงินออมทองเอาไว้เพื่อที่จะมีใช้จ่ายในอนาคตจะได้ไม่ขาดตกบกพร่องแล้วก็ไม่มานั่งเสียใจตอนหลังในเรื่องของการเงินนะครับโอเคเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันต่อโชคลาภเป็นอย่างไรปั๊บโชคลาภไพ่ขึ้นในเรื่องของความว่างเปล่านะมันมีแบบเล็กๆน้อยๆมีไม่มากอะว่าไงต่อปั๊บ เนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันมีไม่มากมันมีเล็กๆน้อยๆก็เอาเป็นว่าก็ยังไปคิดอะไรเยอะนะไพ่ขึ้นแบบเฉยๆและกับเรื่องของโชคลาภเรื่องของเงินทองมากับเรื่องของโชคลาภมาเรื่องของกับการเสี่ยงโชคการเสี่ยงทาย มันมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่ดังนั้นก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่าในเรื่องของการกระทำนะไพ่ขึ้นทำสิ่งใหม่ทำสิ่งอื่นเงินมากับการกระทำเงินมาจากความคิดคือ create ของเรานี่แหละเรื่องของโชคมันมากับโอกาสมากกว่าโอกาสการงานโอกาสการเงินเรื่องอื่นๆแต่เรื่องของโชคลาภเสี่ยงทายเนี่ยไม่ค่อยมีมามากนักนะไพ่ขึ้นให้เราทำตามความฝันหรือทำตามสิ่งที่เราคิดเอาไว้ดีกว่าอย่าเพิ่งไปสนใจในเรื่องของโชคลาภมากขนาดนั้นนะแต่ถ้าหากเราชอบหรือว่าเราสุขใจกับการที่เฮ้ยมันต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหน่อยเพื่อความสนุกก็ทำได้แต่ก็อย่ามากจนเกินที่เราเสียเงินเสียทองจนไม่มีเงินกินข้าวอะไรแบบนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ โอเคเรามาต่อกันที่สุขภาพดูสิว่าช่วงนี้สุขภาพของเราเป็นอย่างไร สุขภาพไพ่ขึ้นในเรื่องของร่างกายที่เราจะต้องดูแลให้ดีนะไพ่ขึ้นเป็นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงหมายถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายภายในร่างกายของเรานี่แหละเรื่องของทางเดินอาหารเรื่องของเลือดลมต่างๆที่นำมาสู่เรื่องของการป่วยเล็กๆน้อยๆการปวดหัวการนอนไม่ค่อยหลับการนอนไม่ค่อยพอต้องระวังให้ดีนะไพ่ขึ้นว่าต้องเริ่มต้องดูแลร่างกายจาก ภายในสู่ภายนอกนะก็ต้องดูว่าเอ๊ะภายนอกเรามีอาการอะไรหรือเปล่ามีการป่วยง่ายหรือมีอาการที่มันแสดงออกทางกายภาพของเรามากน้อยแค่ไหนก็ต้องระวังให้ดีในช่วงเดือนนี้เหมือนกันนะเพราะว่าในช่วงเดือนนี้มันเหมือนเรามีอะไรทำหลายสิ่งหลายอย่างมีความเร่งรีบมันก็มีโอกาสที่โอเคมันเกิดเรื่องของป่วยเล็กๆน้อยๆหรือไปตากฝนตากดงตากแดดหรือว่าใช้ร่างกายหนักจนเกินไปมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ร่างกายของเรามันเปลี่ยนแปลงนะร่างกายของเรามันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสภาพโดยทันทีโดยทันใดโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวดังนั้นการที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะ มีสุขภาพที่แข็งแรงและเราควรมีสติแล้วก็ไม่ประมาทในการรักษาตัวเองโดยที่โอเคทานอาหารให้มีประโยชน์ออกกำลังกายบ่อยๆเราก็ผ่อนพักร่างกายให้เพียงพอนะก็คือนอนหลับให้เพียงพอนั่นแหละจะได้ไม่ป่วยง่ายจะได้ไม่เป็นอะไรหนักๆในอนาคตนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของภาพรวมบ้างดีกว่าว่าในเดือนนี้ ภาพรวมของเราจะเป็นอย่างไรและไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง ปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของความเสี่ยงนะความเสี่ยงหมายถึงอะไรหมายถึงเรื่องที่มันเข้ามา หลายสิ่งหลายอย่างที่มันถาโถมเข้ามานั่นแหละมันเป็นเหมือนความท้าทายที่เราต้องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเอาในการที่จะประสบความสำเร็จหรือจัดการปัญหาบางสิ่งบางอย่างมันคิดอย่างเดียวไม่ได้บางทีมันก็ต้องลุยไปก่อนบางทีมันก็ต้องสู้ไปก่อนและผลจะเป็นยังไงมันเหมือนแบบต้องลองดูต้องลองทำและต้องใช้ความกล้าของทางจิตใจค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความที่มันกังวลกระวายใจนั่นแหละว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จแต่การเสี่ยงครั้งนี้มันก็หนาวๆร้อนๆน่ะมันจะตุ้มๆต่ำๆจะทำดีไม่ทำดีมันจะเป็นยังไงนะดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอาเป็นว่ารอบคอบเท่าที่รอบคอบได้ก็แล้วกันนะมันคือการวางแผนมันคือการปรึกษาคนที่เป็นผู้รู้หรือคนที่ถนัดมากกว่าเราการเปิดโอกาสให้คนเข้ามาช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยเช่นกันเห็นไหมไพ่ขึ้นผ่อนพักหย่อนใจมันรวมไปถึงในเรื่องของการพักผ่อนจิตใจพักผ่อนตัวเราให้มีกำลังใจให้มีพลังใจให้พร้อมที่จะจัดการปัญหาในวันพรุ่งนี้หรือจัดการปัญหาในวันนี้หากจิตใจเราไม่พร้อมทำอะไรมันก็ทำไม่ได้อย่างแบบเต็มที่หรอกเหมือนมันคิดอะไรไม่ออกนั่นแหละนะไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นในเรื่องของเทพเทวาหมายถึงได้2อย่างคือ1คือเรื่องของ การที่เราทำจิตทำใจให้ผ่อนคลายทำจิตทำใจให้เหมือนพระพรหมมีความนิ่งเฉยมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในจิตใจเพื่อที่จะเสริมกำลังใจเสริมพลังใจของตัวเราสองคือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเรื่องของจิตของใจนะการทำบุญการสร้างบารมีตัวเองในช่วงเดือนนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เมื่อเราได้สร้างบุญในการให้ทานให้การรักษาศีลให้การด้วยการคือภาวนามันเป็นการเสริมสร้างพลังใจพร้อมมีสตินะพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาไปได้คุณเต้พลังใจก็ขอเป็นพลังใจให้ในเดือนนี้นะครับ